เครื่องยกขนาดยักษ์ต้องเร่งขนย้ายตู้รถไฟออกจากที่เกิดเหตุให้หมดโศกนกาฏกรรมขบวนรถไฟทารโกมีผู้เสียชีวิตถึง50รายบาดเจ็บอีก200กว่ารายคณะกรรมการความปลอดภัยด้า,านการขนส่งได้รับกล่องดำบันทึกการเดินรถของขบวนรถไฟดังกล่าวแล้วพบคนขับมีเวลาเตรียมเบรกไม่ถึง10วินาที 事故的工程车以及到清水隧道 A 段，大概不到两百五十公尺，的确是不到十秒钟。 คณะกรรมการความปลอดภัยด้านการขนส่งของไต้หวันบอกว่าภาพที่บันทึกไว้พอกระวนรถออกจากอุโมงค์ก็ชนรถบรรทุกซ่อมบำร,รุงทันทีทำให้คนขับกับผู้ช่วยประทะอย่างแรงแล้วกระวนรถก็ชนครูดเข้ากับกำแพงอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งทำให้คนขับมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง10วินาทีจึงตั้งข้อสังเกตว่าหากบนเนินติดตั้งระบบเตือนภัยอาจไม่เกิดโศกนาฏการรมเช่นนี้ขึ้น กระทรวงคมนาคมไต้หวันระบุว่าเส้นทางรถไฟในไต้หวันนั้นยาวทั้งสิ้นเป็นพันกิโลเมตรไม่อาจติดตั้งระบบเซ็นเซอร์เตือนภัยได้ตลอดทั้งสายจึงเลือกเฉพาะจุดอันตรายบริเวณที่เป็นเนินปีนี้กับปีหน้าทุ่มงบ275ล้านเหรียญไต้หวันติดตั้งทั้งหมด25จุดอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งนี้นายลินเจหลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ประกาศผ่าน FB ส่วนตัวระบุเสียใจและขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เหตุโศกนาฏกรรมขบวนรถไฟทารโกที่ฆ่าชีวิตผู้คนหลายสิบคนนายหลี่อี้เสียงเจ้าของรถบรรทุกต้นเหตุโศกนาฏกรรมรถไฟรุนแรงที่สุดในรอบ40ปีนี้ได้รับการประกันตัวด้วยวงเงิน5แสนเหรียญไต้หวันอายการคัดคา้านจนศาลท้องถิ่นฮัวเหลียนสั่งเพิกถอนการประกันตัวเมื่อค่ำวานนี้ห้ามเยี่ยมห้ามประกันศาลเห็นว่านายหลี่มีความผิดโทษรุนแรงจึงมีคำสั่งให้อายต,ตัวซึ่งก่อนเปิดประลังนั้นนายหลี่ได้กล่าวขอโทษด้วยน้ำเสียงสะอกสะอื่น 本人在此深表懊悔，并致上最诚一的歉意。本人一定会配合检调的调查及侦办，负起应有来的责任。 นายหลี่อ่านตามบททุกตัวอักษรแล้วขอโทษโค้งคำนับ90องศาจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวนายหลี่อีเสยียงส่วนบริษัทของเขาก็มีประวัติฝ่าฝืนระเบียบหลายครั้งแถมยังเคยถูกแบล็คลิสต์นานหนึ่งปีซึ่งทางการรถไฟไต้หวันนั้นระบุว่าบริษัทดังกล่าวถูกแบล็คลิสต์ระหว่างปี2552-2553แต่โครงการนี้เริ่มในปี2562จึงกลายเป็นผู้รับเหมาของการรถไฟไม่ออกว้วีตรพเขาังเย สกนตกรรมในครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายหันมาตรวจสอบมาตรฐานระบบการบริหารเพื่อความปลอดภัยทั้งระบบของการรถไฟไต้หวันซึ่งนักวิชาการเห็นว่าโครงการก่อสร้างสาธารณโภคนั้นต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดไม่ว่าจะเป็นการรถไฟหรือหน่วยงานควบคุมหรือว่าผู้รับเหมาจะต้องแบ่งความรับผิดชอบร่วมกัน ประตูขาโก้เครื่องบินค่อยๆเปิดออกพร้อมกับวัคซีน AZ จําำนวน199,200โดสล็อตที่2จากโครงการโค v ว x ของไต้หวันได้ส่งจากอัมสเตอร์ดัมถึงไต้หวันแล้วเมื่อเช้ามืดวานนี้แต่มีอายุเพียงแค่ถึง31พฤษภาคมเท่านั้นเดิมวัคซีนรุ่นนี้นั้นมีกำหนดมาถึงไต้หวันประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมแต่เนื่องจากทัวโลกนั้นขาดแคลนวัคซีนทำให้มาถึงไต้หวันล่าช้า แล้วก็ดีข่าวเกี่ยวกับอาการลิ่มเลือดจนเสียชีวิตหลังการฉีดทั้งในเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสและอังกฤษจนเนเธอร์แลแนด์นั้นสั่งระงับการฉีดผู้มีอายุต่ำกว่า60ปีเป็นการชั่วคราวหลายฝ่ายวิตกว่าจะทำให้คนไต้หวันไม่มั่นใจที่จะฉีดวัคซีน AZ ข่าวลือ Facebook ทำข้อมูลส่วนตัวผู้ใช้รั่วไหลอีกแล้ว AFP รายงานว่า ข้อมูลส่วนตัว Facebook 500ล้านรายล่วดไหลโดยแฮกเกอร์อัปโหลดข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้ม่วนที่3เมษายนทั้งหมายเลขโทรศัพท์ชื่อบัญชีชื่อจริงเขตที่อยู่วันเดือนปีเกิดประวัติย่อส่วนตัวและอ e ีเมลข่าวลือดังกล่าวนั้นมาจากการรายงานข่าวของสื่อในสหรัฐครอบคลุมถึง106ประเทศทั่วโลกรวม533ล้านรายเป็นชาวอเมริกันถึง32ล้านรายมากที่สุดอังกฤษ11ล้านราย นอกจากนี้ข้อมูลส่วนตัวของนายมาร์กเอลเลียสซักเคอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook ก็โดนด้วยส่วนผู้ใช้ในไต้หวันนั้นก็ถูกแจ็คพอตในคราวนี้ถึง7.3แสนรายในเรืก็ดีกรณีดังกล่าวนั้น Facebook ได้ชี้แจงว่าเป็นข้อมูลเก่าของปี2019ซึ่งได้แก้ไขอุดช่องโหว่แล้วตั้งแต่สิงหาคมปีเดียวกัน